สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กุ้งนางสมใจวงเมฆค่ะนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้กุ้งจะมาเร็วหน่อยนะคะทุกคน นะคะ เพราะว่าวันนี้ เวลาคือมันไม่มี มีการเลื่อนในการที่เราจะคุย นะคะ ก็เลยได้มีเวลามาเร็วก่อนกำหนดนะคะทุกคน เดี๋ยวขอกุ้งตั้ง อันนี้นิดนึง วันนี้นะคอนเทนต์ของกุ้งนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เสียงชัดเจนดีไหมคะ ชัดเจนครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เหน่งเนาะ ก็ นะคะ วันนี้นะคะคอนเทนต์ของกุ้งเนี่ยทำไมกล้องของกุ้งมันเหมือนมันไม่ตรงเนาะเดี๋ยว ขอกุ้งปรับนิดนึงค่ะ เดี๋ยวนะคะ ได้แล้วเนาะ เห็นชัดไหมเอ่ยโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะที่อาจจะดูกุ้งย้อนหลังนะคะหรือว่ามาดูในไลฟ์นี้ตอนนี้นะคะก็ขอต้อนรับทุกคนเลยนะคะ วันนี้กุ้งมีคอนเทนต์ค่ะนะคะ มาเลยค่ะเรามาพูดคุยกันเนาะคอนเทนต์ของกุ้งในวันนี้คือคุณเจอวิกฤตกันไหมคะ นะคะใครที่เจอวิกฤตบ้างคะในยุคนี้นะ พูดคุยกันได้นะคะคนที่เข้ามาดูกุ้งเนาะเรามาคุยกันนะคะ ในยุคนี้ค่ะยุคโควิดที่ข้าวยากหมากแพงเนี่ยค่ะทุกคนเจอวิกฤตในชีวิตกันบ้างไหมคะอ๋อสวัสดีค่ะพี่อ้อสวัสดีค่ะ มีใครเจอวิกฤตในชีวิตกันบ้างคะนะ ตัวกุ้งเองอ่ะบอกเลยว่าเจอเต็มๆค่ะเจอเต็มๆนะคะเจอโอ้โห เรียกว่าเจอก่อนวิกฤตด้วยซ้ำปีหนึ่งนะคะตอนนั้นมันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจนะสวัสดีค่ะป๊าสวัสดีค่ะตอนนั้นนะ เจอวิกฤตเศรษฐกิจก่อนฝนแรงมากๆค่ะโอ้โห นะคะ ตอนนี้บ้านกุ้งเพิ่งจะหยุดนะคะก็ฝนมาแต่มันไม่ได้แรงมากนะคะพี่อ้อเนี่ยเพิ่งหยุดนี่เองนะ นะคะ ก็นั่นแหละค่ะคือตัวกุ้งเองอ่ะเจอวิกฤตก่อนโควิดด้วยซ้ำนะคะมันก็ดาวลงมาเรื่อยเลยอะค่ะนะคะทำให้ สภาวะ เศรษฐกิจในครอบครัวนะคะ <laughs> มันแบบว่าพังพินาศเลยเพราะอะไรเพราะว่ากุ้งทำธุรกิจเนาะทำธุรกิจแล้วธุรกิจมันไปไม่รอดนะคะ มีหนำซ้ำมันยังเป็นหนี้อีกต่างหากนะคะมันก็เลยทำให้แบบรวนไปหมดเลยนะคะ ทางออกล่ะคะโหไม่ต้องพูดถึงเลยเรียกว่า มันเจ็บปวดมากๆอะค่ะมันเจ็บปวดมากๆเลยคือเรียกว่า ไม่อยากจะใช้คำพูดว่าสิ้นเนื้อประดาตัวนะ แต่มันก็แทบจะเป็นอย่างนั้นเลยจริงๆอะค่ะตอนนั้นนะสภาวะตัวเองตอนนั้นอะ คือมันเครียดมากๆเลยค่ะแล้วพอผ่านไปได้สักระยะหนึ่งพอเริ่มจะประคองตัวเองได้สักนิดหนึ่งนะคะโควิดก็มากระหน่ำนะคะตัวกุ้งเองเนี่ยเรียกว่าอันเนี้ยของแท้เลยนะคะของแท้เลย คือ มันก้าวขาออกไปไม่ได้เลยอะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ดำรงสวัสดีค่ะพี่อุนะคะสวัสดีค่ะ นะคะ เนี่ยกุ้งยังเชิญคนเข้ามาคุยด้วยไม่ได้เลย <laughs> มันเชิญแล้วมันไม่ได้อ่ะเอ้ยอะไรเนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ทางนั้นเราก็คุยกันทางคอมเมนต์เนี่ยนะคะว่าใครบ้างคะในยุคเนี้ยโควิดเนี่ยค่ะ ใครเจอวิกฤตอะไรบ้างคะ กุ้งกำลังจะเล่าถึงตัวเองนะว่าวิกฤตแบบว่ากระหน่ำกุ้งจนแบบ ไม่รู้คือ พูดง่ายๆเลยว่า ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะไหลแล้วอะค่ะจริงๆด้วยภาวะครอบครัวของตัวเองเนี่ยคือมันแย่มากๆอะทุกคน คือตัวกุ้งเองเนาะก็ยังหาทางออกไม่เจอนะก็ประคับประคองอะค่ะเนาะประคับประคองจน บอกตรงเลยว่าได้มาเจอนะได้มาเจอกับพี่อุนะจริงๆพี่อุกับน้องกุ้งเนาะก็ คือรู้จักกันโดยส่วนตัวอยู่แล้ว สวัสดีครับ นะคะ ใครเอ่ยสวัสดีครับ เต้ยหรือเปล่าไต้หรือเต้ยหรือเปล่า นะคะ ก็เลย ก็ถือว่าตัวเองก็ยังโชคดีนะคะที่เรามีกัลยาณมิตรนะ ที่ดีอะค่ะมันก็เลยนำพาให้เราอะได้เห็นทางออกนะตอนนั้นน่ะแต่แรกๆเลยนะที่พี่อุมาชวนให้ทำอินดีมนะนี่ก็พูดกันเลยเนาะคือทุกคนสามารถคอมเมนต์แล้วก็คุยกันได้นะคะก็คือ มาเจออินดีมอะค่ะตอนแรกกุ้งก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นทางออกหรือทางแก้ไขของชีวิตได้เลยนะคะ กุ้งไม่ได้คิดเลยนะคะ จนแบบว่าเข้ามาทำอย่างเต็มตัวค่ะนะคะแล้วก็มีผลลัพธ์กับตัวเองเนาะตรงนั้นน่ะมันก็เลยทำให้ กุ้งอ่ะ เรียกว่าเกือบจะผ่านวิกฤตตัวเองไปได้ทั้งหมดนะคะ ถึงแม้ว่าผลลัพธ์กุ้งอาจจะไม่เยอะนะแต่ว่ามันกำลังจะไปได้ดีนะคะทุกคนและมันก็แก้ปัญหาให้กับตัวกุ้งเองนะคะได้โหเป็น step step นะคะแล้วกุ้งเองก็เชื่อมั่นมากๆเลยค่ะทุกคนว่าตัวกุ้งเองอะค่ะจะต้องประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้อย่างแน่นอน 100% 1000% 1,000,000% อะนะพูดอย่างนี้เลยนะ ทุกคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกหรือคนใหม่หรือเพื่อนๆของกุ้งที่ผ่านเข้ามาในไลฟ์ของกุ้งเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะว่าแล้วทำแบบไหนทำยังไงอินดีมันช่วยได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นะกุ้งก็จะเล่าตัวเองนี่แหละค่ะนะคะเป็น เรียกว่า เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ เรียกว่าได้ก้าวเข้ามาสู่ทำธุรกิจนี้แล้วเกิดความมั่นใจและมันทำได้จริงๆค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครก็ได้ค่ะ ที่อาจจะเจอวิกฤตกับตัวเองนะคะอาจจะเจอ เรียกว่า เรื่องรายได้ล่ะค่ะอ่ะพูดกันตรงๆเนาะ ก็ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นครอบครัวนะรายได้มากๆเลยรายได้คือเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆในชีวิตครอบครัวของทุกๆคนนะขอบคุณมากนะคะพี่อ้อแชร์แล้วนะจ๊ะ ก็คือ ถ้าเราไม่หลอกตัวเองนะทุกคน เพราะว่าตัวกุ้งเองเนี่ย เป็นเยอะมากนะคะเป็นเยอะมากเลยนะคะและกุ้ง ก็เชื่อว่าพี่ๆน้องๆของเราบางคนนะไม่ใช่ทุกคนบางคนนะคะก็อาจจะเจอแบบเดียวกับกุ้งก็อาจจะเป็นได้เนาะแล้วทางแก้นะมันก็มีเยอะแยะมากมายล่ะค่ะนะคะ แต่ถ้าจะถามกุ้งกุ้งก็ต้องบอกว่ากุ้งแนะนำ อินดีมค่ะของคุณก้องอัครรัตน์นิติพลเนาะเจ้าของพิธีกรรายการอายุน้อยร้อยล้านค่ะทุกคนที่ตัวกุ้งเองนะได้ทำงานกับท่านนะคะจนถึงณปัจจุบันนะคะก็2 ปี 2 ปีนิดๆนะคะ อันนี้บอกเลยว่า มันเป็นทางหนึ่งนะคะเรียกว่าเป็นทางออกอะค่ะซึ่งกุ้งรู้ว่าปลายทางที่กุ้งจะเดินไปถึงเนี่ยนะคะ มันสวยงามมากๆนะคะ มันสวยงามมากๆและกุ้งก็เชื่อมั่นอย่างที่กุ้งพูดไปแล้วว่ากุ้งสำเร็จได้แน่นอนในธุรกิจนี้เพราะอะไรกุ้งถึงพูดแบบนี้ นะคะทุกคนเพราะว่าอินดีมเนี่ยนะคะมันทำไม่ยากค่ะจริงๆตัวกุ้งผ่านเครือข่ายมาเนาะ มันทำยากมากเลยอะมันต้องไปขายมันต้องอะไรอย่างที่กุ้งพูดนะเกือบทุกคลิปอะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันต้องขายมันต้องออกไปหาผู้คนมันต้องเอาของไปสาธิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งณปัจจุบันนะคะในยุคปัจจุบันเนี้ยค่ะถ้าเราทำแบบเดิมแบบนั้นน่ะ กุ้งบอกเลยว่ามันรอดยากมากเลย นะคะเพราะอะไรเพราะด้วย เชื้อโรคนะ และด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะมันไม่อำนวยเราทั้งนั้นเลยอะค่ะนะคะแต่อินดีมค่ะเราสามารถใช้มือถือเครื่องเดียวเท่านั้นนะคะ ได้เลยค่ะพี่อ้อ ขอตัวไปตอบ TikTok ค่ะเพิ่มเพื่อนได้500โอ้ยสุดยอดเลยพี่อ้อนี่พี่อ้อก็เป็นอีกคนที่มุ่งมั่นมากๆนะคะจับมือไปด้วยกันเลยค่ะพี่อ้อเนาะเราไม่ทิ้งกันเราต้องสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ อินดีมมันสุดยอดตรงที่ว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็ทำได้และมันทำได้จริงมันได้เงินจริงๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเดินทางเลยนะคะ ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันตอบโจทย์ให้กับคนที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะหรือว่าทำควบคู่นะคะเพราะปัจจุบันนี้ตัวกุ้งเองก็ทำควบคู่นะคะ เพราะว่า บอกเลยว่าคือ กุ้งต้องทำคู่ก่อนนะคะทุกคนนะ แต่ถ้า อินดีมของกุ้งเนี่ยนะหมายถึงว่า คือรายได้มันแซงนะ กุ้งก็จะไม่เอางานที่ตัวเองทำอยู่นะคะบอกเลยอันนี้และพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยคือให้มีรายได้แซงกับงานอื่นๆของกุ้งที่กุ้งทำอยู่เนาะ เพื่อกุ้งจะได้ทำอินดีมหน้าเดียวนะคะเพราะกุ้งรู้ว่าอินดีมนี่คือสำเร็จแล้วคุณไม่ต้องไปสเปะสปะทำอย่างอื่นเลย คุณจะไปอยู่ที่ไหนจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้ค่ะทุกคนแล้วกุ้งก็เชื่อสุดๆเลยว่ากุ้งจะต้องได้ชีวิตแบบนั้นนะคะ นะคะเพียงแต่ว่าเราตั้งใจทำมันนะคะตั้งใจทำมันให้มากพอเท่านั้นเองค่ะนะคะนี่แหละค่ะมันตอบโจทย์ให้กับคนที่เป็นเรียกว่ายุคนี้จริงๆนะคะตัวกุ้งเองเนี่ย คือ การันตีอะค่ะเอาจริงๆนะกุ้งการันตีให้กับทุกๆคนนะที่เข้ามาทำอินดีมนะต้องทำนะคะหมายถึงว่า คุณต้องเข้ามาเรียนรู้นะคะวิธีการทำนะคะว่ามันง่ายยังไงมันทำแบบไหนซึ่งตรงนั้นนะคะเรามีสูตรนะคะเรามีคนแนะนำของเราเรามีทีมของเราเรามี คนสำเร็จนะคะให้เราอ่ะก๊อปปี้เลยค่ะทุกคนไม่ต้องคิดเองเราก๊อปปี้เรามีหน้าที่ก๊อปปี้เลยค่ะนะคะนั่นแหละค่ะมันเป็นทางที่มีคนเดินไปแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะในธุรกิจนี้ที่เป็นอันดับหนึ่งก็คือ60กว่าล้านก็คือพี่ยศของเรานั่นเองนะคะซึ่งสำเร็จให้เราได้เห็นเป็นแนวทางอยู่แล้วนะคะ นะคะและท่านก็ยังลงมาสอนยังลงมาเทรนให้กับพี่ๆน้องๆของเราให้ขึ้นไปมีความสำเร็จเหมือนกับท่านด้วยเช่นกันนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะทุกคนถ้าทุกคนเปิดใจนะคะแล้วก็ มองโลกเขาเรียกว่าอะไรอะคะ คืออินดีมเนี่ยมันเป็นงานที่เราไม่ต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิตอะค่ะทุกคนมันมีงานแบบนี้จริงๆนะเพราะว่ากุ้งเชื่อว่านะคนเยอะมากๆเลยที่ยังไม่เข้าใจว่างานบนโลกใบนี้มันมีกี่แบบนะคะมันสามารถหยุดทำได้ไหมถ้าเราเป็นตาสีตาสาไม่ได้เป็นคนร่ำรวยอะไรมาไม่มีมรดกอะไรเลยเนี่ยค่ะ ทุกคนก็จะคิดว่าการทำงานน่ะเราต้องทำงานหาเงินทำงานหาเงินจนไม่มีแรงอะค่ะจนให้ลูกหลานเลี้ยงนั่นแหละค่ะเราถึงจะหยุดได้ ไม่จริงนะคะทุกคนเพราะว่ามันยังมีงานอีกหนึ่งประเภทนะคะที่เราสามารถร่นระยะเวลาในการเกษียณตัวเองได้ค่ะ แล้วงานตัวนั้นมันเหมาะกับคนที่เงินน้อยอย่างเราเนี่ยค่ะนะคะนั่นก็คืองานเครือข่ายนั่นเองค่ะทุกคนนะคะเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นแรงมันเป็นพลังทวีคูณนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะหยุดทำรายได้ไม่หยุดค่ะรายได้ยังไหลเหมือนก๊อกน้ำที่เราต่อท่อเข้ามาในบ้านนะคะทุกคนนะคะ พอเราเปิดปุ๊บ มันก็มีน้ำไหลเข้ามานะคะหรือถ้าเราไม่เปิดนะคะแต่มันก็ยังไหลมาค่ะ จากการทำธุรกิจเครือข่ายตรงนี้นะคะแล้วธุรกิจเครือข่ายที่กุ้งจะแนะนำก็คืออินดีมที่กุ้งทำอยู่เนี่ยแหละค่ะเพราะอะไรหนึ่งเลยคือถูกกฎหมายค่ะทุกคนนะคะถูกกฎหมาย 100% นะคะและที่สำคัญเป็นเครือข่ายของคนไทย 100% อีกด้วยนะคะแล้วกำลังจะก้าวไปสู่ระดับโลกค่ะนะคะแล้วก็กำลังจะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไป สู่ตลาดหลักทรัพย์ในเร็วๆนี้อีกด้วยค่ะนะคะเพราะฉะนั้น เทรนตอนนี้ค่ะเครือข่ายของอินดีมนะสุดยอดมากๆเลยนะคะถ้าทุกคนมองเห็นตรงนี้นะคะแล้วเกาะอินดีมไปด้วยเนี่ยนะคะ กุ้งเชื่อเลยค่ะว่าทุกๆคนที่ก้าวขาเข้ามาทำธุรกิจอินดีมเนี่ยค่ะจะรอดกันทุกคน นะคะจะรอดกันทุกคนค่ะนะคะจับมือกันให้มั่นนะคะแล้วก็ทำงานอย่างจริงจังอะค่ะทำคู่กันไปนี่แหละนะคะกับงานที่คุณมีอยู่แล้วนะคะตรงนั้นนะคะเพื่อเป็นอีกหนึ่งหนทางนะคะที่ทำให้เราเกษียณได้เร็วนะคะเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิตนะคะแล้วมันก็ยังเป็น เขาเรียกว่าอะไรมรดกให้กับลูกหลานนะคะในยามที่เราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถยกนะคะ รหัสของเราอินดีมเนี่ยค่ะ ให้กับลูกกับหลานเป็นมรดกตกทอดให้กับเขาด้วยนะคะ ก็เรียกว่า ตัวเราก็ยังทำคุณประโยชน์ให้กับลูกหลานของเราเนาะตรงนี้นะคะ แล้วอินดีมนะคะ บอกเลยว่ามันสุดยอดยังไง คือ มันมีรายได้เยอะมากๆอะค่ะทุกคนนะรายได้นี้แบบว่าหลายช่องทางมากๆนะคะเราทำแค่อย่างเดียวคือประชาสัมพันธ์ค่ะประชาสัมพันธ์แต่เรารับรายได้หลายช่องทางมากๆนะคะโอ้ เรียกว่ายิบยิบย่อยๆถ้ารวมๆแล้ว10กว่าทางอะค่ะ10กว่าช่องทางที่เราจะรับรายได้ตรงนั้นนะคะนอกจากรายได้หลักที่เราทำอยู่แล้วอะค่ะทุกคนนะคะซึ่งตอนนี้เรียกว่าอินดีมเนี่ยกำลังมาแรงมากๆค่ะนะคะเพราะว่ามันขยายไป50กว่าประเทศทั่วโลกแล้วนะคะซึ่งก็คนไทยนี่แหละค่ะที่ไปอยู่ต่างประเทศนะมองเห็นธุรกิจตัวนี้นะคะมองเห็นธุรกิจอินดีมนะคะ ก็ไปทำที่ต่างประเทศด้วยนะคะมันก็อยากขยายไปเรื่อยนะคะซึ่งเรียกว่าเป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยก็ว่าได้ค่ะเพราะมันเป็นบริษัทคนไทยบริษัทแรกเลยนะคะที่เป็นแบบ global แบบนี้ค่ะคือเป็นระดับโลกอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณก้องและทีมผู้บริหารเขาต้องการอินดีมของเราเนี่ยนะคะ ไปสู่ระดับโลกค่ะทุกคนนะคะและเขาทำจริงและทำได้ด้วยนะคะเพราะว่ามีเขาเรียกว่าอะไรแนวทางมีช่องทางนะคะแล้วเขาก็วางผังวางแผน ไปแบบในอนาคตเลยนะคะที่จะให้สมาชิกเนี่ยค่ะ ไปสู่ระดับโลกได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคน นะอินดีมของเราเนี่ยคือ เรียกว่าถ้าใครเข้ามาทำและมองเห็นเนี่ยนะคะ กุ้งเชื่อเลยว่าทุกคนประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะแล้วณเวลานี้นะคะแล้วก็ช่วงเวลาเนี้ค่ะเป็นเวลาที่สวยงามมากๆนะคะที่ทุกคนจะเข้ามา ทำธุรกิจอินดีมนะคะเพราะอะไรเพราะอินดีมกำลังเติบโตค่ะทุกคนนะคะถ้าเราเข้ามาในช่วงที่เวลาที่เหมาะสมเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะ ไปสู่ตลาดโลกได้เนี่ยค่ะองค์กรของเรานะคะเรียกว่าโหแบบมันขยายได้ค่ะเพราะอะไรเพราะอินดีมยังใหม่ตลาดอินดีมยังใหม่อยู่ค่ะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสมันเป็นช่องทางที่เราจะทำธุรกิจนี้ได้เติบโตแบบว่า โหไกลมากๆนะคะกุ้งเชื่ออย่างนั้นนะถ้าคนที่เห็นโอกาสนี้นะคะแล้วเข้ามาทำณตอนนี้ค่ะณช่วงเวลานี้ค่ะเรียกว่า มันเป็นโอกาสทองของทุกๆคนเลยนะคะที่จะกอบโกยนะกุ้งพูดอย่างนี้เลยนะ ที่เราจะกอบโกยนะคะแล้วก็สร้าง passive ให้กับตัวเองได้โดยไม่ยากเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสของทุกๆคนเลยนะคะกุ้งก็ขอเชิญชวนเลยนะคะว่าลองเข้ามาดูลองเข้ามาศึกษาเปิดใจนะคะ เปิดใจนะคะทุกคนเปิดใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ดูว่าที่กุ้งพูดเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมมันจริงหรือเปล่ามันถูกกฎหมายไหมนะคะตรงนั้นนะคะนะคะซึ่งตัวกุ้งเองก็พูดทุกคลิปแหละนะคะเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะทุกคนนะเพราะฉะนั้นกุ้งไม่อยากให้คนที่เข้ามาจดจดจ้องจ้องนะไม่อยากให้ทุกคนเสียโอกาสนะคะ ลองดูค่ะการลงทุนก็ไม่ได้เยอะ นะคะเราก็สามารถรับเงินตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้นะคะค่อยๆก้าวไต่ระดับไป และที่สำคัญคือ เราไม่ได้ทำงานคนเดียวค่ะ มันสุดยอดตรงนี้เพราะเราจับมือกันทำเราทำกันเป็นทีม เพราะฉะนั้นการเติบโตของธุรกิจอินดีมเนี่ยนะคะ มันไม่ได้ยาก นะคะถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยคิดหนักหน่อยกุ้งบอกเลยถ้ากุ้งเข้ามาเป็นสมาชิกอินดีมและต้องขวนขวายต่อให้มีผู้แนะนำนะ คอยสอนเราอยู่ก็ตามนะแต่ถ้าเราเข้ามาแล้วเราทำคนเดียวเนี่ยอันนี้กุ้งบอกเลยยาก ยากค่ะ และเราจะต้องมานั่งขายก็ยากอีก นะคะแต่อินดีมเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเรามีเครื่องไม้เครื่องมือ support เราเต็มที่ทั้งผลิตภัณฑ์และสินค้าของอินดีมก็เป็นเกรดพรีเมียมนะคะแล้วก็ได้รับเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ISO ซึ่งสามารถส่งได้ทั่วโลกนะคะตรงนี้ ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นบริษัทเป็นคนจัดการให้เรา เรามีหน้าที่สร้างองค์กรของตัวเองเนี่ยนะคะประชาสัมพันธ์ออกไปพร้อมกับพี่เลี้ยงของเราพร้อมกับทีมของเรานะคะช่วยกันนะคะ ปี2ปีมีคนใต้องค์กรก็รับผลประโยชน์ด้วยกันทั้งหมดเลยเรียกว่าสำเร็จยกทีมค่ะทุกคนนะคะนี่แหละค่ะแล้วมันเป็นความสุดยอดของธุรกิจนี้จริงๆนะ กุ้งก็แบบกุ้งพูดนี่นะก็คืออยากให้ทุกคนเข้ามาศึกษาดูว่ามันจริงไหมมันได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคะ และใช้ โทรศัพท์เครื่องเดียวนี่แหละค่ะในการทำงานของเราอยู่ทุกมุมไหนของโลกก็ทำได้ทั้งนั้นค่ะคุณไม่ต้องออกไป หาผู้คนเสียค่าน้ำมันรถนะคะแต่ว่าถ้าทุกคนพร้อมหรืออยากจะทำสองทางก็ไม่มีใครว่าค่ะมันก็ยิ่งเติบโต นะคะยิ่งเติบโตไปได้อย่างรวดเร็วอีกคือถ้าโควิดมันเริ่มซาลงไปแล้วนะคะโลกนี้นะคะเราก็สามารถที่จะไปออฟไลน์ไปช่วยทีมของเราหรือว่าเดินทางไปประชาสัมพันธ์ได้ค่ะตรงนั้นเนาะ นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็นะอย่างที่ กุ้งเขียนคอนเทนต์ไว้นะว่าทุกคน อะไรนะ <laughs> มีวิกฤตกันหรือเปล่านะคะกุ้งบอกเลยค่ะ รายได้ทางเดียวไม่ตอบโจทย์แน่นอนในยุคนี้ นะคะไม่มีทางค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะต้องหา ธุรกิจสำรองนะคะหรือว่าช่องทางนะคะ สำรองให้กับครอบครัวและตัวเองนะคะ เพื่อไม่ประมาท นะคะ ดีไม่ดีนะ อินดีมไปเร็วกว่างานที่เราทำ เราก็จะได้ใช้ชีวิตกันอย่าง คือไม่ต้องเหนื่อยอีกอะค่ะทุกคนนะคะจุดประสงค์ของกุ้งที่เข้ามาทำอินดีมนี่คือกุ้งไม่อยากเหนื่อยไปตลอดชีวิตกุ้งเลยสร้างท่อส่งน้ำให้มันเข้ามาถึงในบ้านเลยค่ะนะคะเรายอมเหนื่อยสัก 3-5 ปีค่ะทุกคนเพื่อสร้างนะคะ เราก็สามารถที่จะ หยุดทำได้แล้วนะคะแล้วก็ไปใช้ชีวิตซะนะคะก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปค่ะทุกคนนะ พูดจริงๆนะเพราะว่าชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนนะคะถ้าเราไม่ทำอะไรไว้เนี่ยแล้วก็มุ่งทำอยู่ทางเดียวทั้งที่ มันก็ยังไม่ได้ทำให้ชีวิตเรา ดีขึ้นหรืออาจจะดีแต่เราเหนื่อยไงคะแต่อินดีมเนี่ยมันตอบโจทย์ทุกมิติค่ะทุกคนนะคะทุกมิติเลยไม่ว่าการเงินเวลานะคะแล้วก็ ทุกอย่างสุขภาพ นะคะ ทุกอย่างเลย ถ้าเราสำเร็จในธุรกิจนี้เราสามารถเรียกทุกสิ่งทุกอย่างคืนมาได้หมดเลยค่ะทุกคน นะเพราะฉะนั้นมาจับมือกันค่ะนะคะมาจับมือกันและเราก็ทำงานร่วมกันนะคะเติบโตไปด้วยกันแล้วไปใช้ชีวิตด้วยกันนะคะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นทีมกันเลยทีเดียวนะคะทุกคนนะเอาละค่ะก็สำหรับวันนี้เนาะกุ้งมากี่นาทีก็ไม่รู้นะ วันนี้มาเร็วนะคะแล้วก็ได้คุย <laughs> ได้มีเวลาคุยได้แบบว่าไม่ต้องรีบเร่งมากเพราะบางทีกุ้งก็มาดึกเนาะแต่วันนี้ได้โอกาสก็มาเร็วนะคะก็ถ้างั้นสำหรับวันนี้นะคะกุ้งก็ต้องขอฝากไว้แค่นี้นะทุกคนพรุ่งนี้เรามาคุยกันอีกนะว่ากุ้งจะมีอะไรดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะมาชวนเพื่อนๆมาทำธุรกิจมาหาเงินกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กุ้งจะบอกวิธีอย่างละเอียดยิบเลยนะคะว่าทำแบบไหนถึงได้ตังค์ดีไหมคะทำแบบไหนถึงได้ตังค์นะคะทุกคนเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งนางก็ต้องขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย